เรื่องดีๆ Recap
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องดีๆ Recap วันนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของคุณครูชาวต่างชาติคนหนึ่งที่เห็นแล้วก็อดอมยิ้มไม่ได้คุณผู้ชมคะมีนักเรียนคนไทยนี่แหละค่ะก็มอบของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะทำเซอร์ไพรส์จนทำให้คุณครูเนี่ยกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วก็ใจฟูนะคะในโลกโซเชียลเนี่ยพากันแชร์คลิปของผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งค่ะที่เธอได้เหมือนว่ามีการแชร์คลิปที่เป็นโมเมนต์สุดน่ารักในช่วงเวลาที่เหล่านักเรียนเนี่ยเหมือนว่าได้เรียน ในคาบของคุณครูชาวต่างชาตินะคะก็เลยทำการวางแผนค่ะเตรียมกันไว้นะคะในหมู่น้องๆนักเรียนนะก็คุยกันปรึกษากันวางแผนที่จะเซอร์ไพรส์คุณครูชาวต่างชาติท่านนี้แหละค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าในคลิปเนี่ยมีการบรรยายเพิ่มเติมนะคะว่า love you นะ teacher ซึ่งจะเห็นได้นะคะในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเด็กๆนะคะเขาก็จะให้คุณครูเนี่ยหงายมือแบบเหมือนเล่นๆกันนะคะกำแบกำแบหงายมือปรากฏว่าพอคุณครูหงายมือออกมาค่ะนักเรียนในห้องเนี่ยก็แต่ละคนก็จะเอามีเหมือนเอาขนมเนี่ยมาวางบนมือคุณครูนะคะและแน่นอนค่ะว่าก็ทยอยเอาขนมมาวางไว้จนทำให้คุณครูเนี่ยทำอะไรไม่ถูกตื่นเต้นแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆกับสิ่งที่เหล่านักเรียนได้ทำให้นะคะจนคุณครูเนี่ยตัวสั่นแล้วก็ร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้งใจค่ะที่เหมือนว่านักเรียนนะคะเหมือนแบบทำให้คุณครูได้ขนาดนี้ไม่คิดว่าจะทำให้ขนาดนี้ก็ซาบซึ้งที่นักเรียนเนี่ยมีความรักให้กับคุณครูค่ะหลังจากที่คลิปของนักเรียนนะคะได้แชร์ออกไปก็กลายเป็นไวรัลที่หลายๆคนเห็นแล้วก็ซึ้งตามๆกันยิ้มไปตามๆกันเลยค่ะมียอดเข้าชมมากกว่า8ล้านครั้งยอดไลค์เนี่ยโอ้โหเป็นล้านครั้งเลยเหมือนกันคุณผู้ชมคะรวมไปถึงคอมเมนต์เนี่ยก็มีการเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของเด็กๆที่ คือเหมือนอาจจะเป็นขนมที่มันไม่ได้มีมูลค่ามากมายแต่มันบ่งบอกถึงความใส่ใจแล้วก็บ่งบอกถึงความรักที่มีให้กับคุณครูของเขาอะนะคะคือบางคนเนี่ยบอกว่าครูต่างชาติเนี่ยเขาอยู่ห่างไกลจากครอบครัว การที่เด็กๆไทยเนี่ยมอบความรักดีๆให้แบบนี้ในวันพิเศษน่ะมันช่วยฮีลใจเขาได้มากจริงๆนะ แล้วก็อย่าลืมคุณครูชาวไทยด้วยนะบางคนก็บอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็อินกับอะไรแบบนี้จริงๆจากคนที่แบบเหมือนรู้จักฝรั่งเยอะขอบคุณน้องๆที่น่ารักกับคุณครูฝรั่งนะนางปล่อยโฮเลยน่ารักมากๆบางคนก็บอกค่ะว่าต้องยกให้เลยว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ดีที่สุดในเดือนนี้เลยดูแล้วแอบร้องตามเลยซึ้งมากๆฝากเด็กรุ่นใหม่เนี่ยโอบกอดคุณครูต่างชาติแทนพวกพี่ด้วยนะ พวกพี่คงไม่มีโอกาสย้อนกลับไปทำในสิ่งดีๆแบบนี้อีกแล้ว ในขณะเดียวกันค่ะบางคนก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่ดูมานอนน้ำตาไหลกับคลิปนักเรียนให้ขนมคุณครูต่างชาติเป็นชั่วโมง ดีใจกับคุณครูทุกคนที่ลูกรักนะที่แบบว่าเหมือนที่นักเรียนรักอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จากลูกๆทุกคนครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ใครเห็นก็แฮปปี้ค่ะ หลังจากที่เราได้เคยดูผ่านๆมาในโลกโซเชียลนะคะ คือคุณครูชาวต่างชาติเนี่ยเขาก็จะแฮปปี้แล้วเขาก็จะรู้สึกอินนะคะที่ต้องบอกว่านักเรียนคนไทยเนี่ยทำแบบนี้หรือว่าทำเซอร์ไพรส์ให้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักน่ารักจริงๆค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ